สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube แฟนเพจทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็นี่ติดหางสามครับ มื้อนี้ก็มางานเมานะครับ เมาอยู่หมื่นหนึ่งนะครับนี่ นี่เบิ้งครับนี่ นี่ แดดฮ้อนแห้งนะครับ บ่ไหวครับจอดครับ เมื่อยพร้อมครับ หลังจากงานไถวานไก่เสร็จ งานไถวานก็ สิเบิดแล้วนะครับ อีกสี่ห้ามือนี่ก็เบิดนะครับบ้านผมนะครับ เพิ่นวานเร็วนะครับ นี่ โอ้ครับไก่จะเสร็จแล้วครับ มั่งขั้นออกครับ เพิ่นเห็นนะครับเห็นบ่ครับนะ เพิ่นเห็นตัวอย่างเพิ่นก็สิปลูกน้ำเพิ่นนะครับ คนเฮานี่เห็นหมู่ปลูกบ่ได้แล้วครับ อยากเห็นผู้ใดปลูกได้ก็อยากปลูกคือเพิ่นนะครับ นี่ก็ว่านเขามันบ่ได้นะครับ มันนี่ก็แดดร้อนแห้งนะครับ จอดครับบ่ไหวครับ งานก็ ใกล้จะหมดแล้วครับ แถวบ้านผมนะครับ บ้าน พี่น้องเบิดหรือยังครับ บ้านผมเนี่ย อีกสี่ห้ามื้อนี่ก็เบิดนะครับ มื้อนี้บ่มีงานไถงานปั่นนะครับ ก็เลย มาหม่างให้เพิ่นนะครับก็รับงานไว้สองอาทิตย์แล้วครับนี่ ผู้แหละผมก็บอกว่าผมว่างแล้วเด้อผมจะมาเฮ็ดให้ นี่ครับนี่ก็ม้างออกครับ ขั้นนี่ก็ ม้างออกครับ โอ้น ครับยังอยู่ หนึ่งสองสามสี่ขั้นนะครับ ม้างขั้นนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ม้างขั้นแล้วก็ไถครับจบครับ ผู้นำนะครับป้าหกครับไถเอาเลยครับ มันมีแต่ตอครับบอกบ่ได้นะครับ ก็บอกเพิ่นแต่มือที่แรกนะครับ เพิ่นบอกว่าไถจังใดก็ได้ สิปลูกอยู่ค่านะครับ พ่อได้ปลูกอยู่ค่าครับ ตอออกบ่ได้ก็บ่ออกนะครับ นี่ก็เพิ่งจะเอ็ดงานไป สองชั่วโมงนะครับ ยังบ่มีคนถ่ายให้ครับ เพราะว่ามื้อนี้ออกมาสวยนะครับ ก็ออกมาก็ สิบโมงกว่าแล้วครับ นอนตื่นสายครับมื้อนี้เมื่อยครับเมื่อคืนนี่ก็สามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ ไปปั่นนะครับ นี่ก็ดินทรายครับ หมูหมูจะน้อยครับบุกัด กับบุหมูปันไดนะครับนี่เบิ่งตออยู่ข้านะครับเอาออกให้เพิ่นนะครับ นี่นะครับ มีแต่ต้นยูคานะครับเพิ่นสิปลูกไม้นะครับ เนื้อที่ก็ ประมาณนะครับผมก็บ่ได้วัดนะครับ ผมว่า ห้าไร่พอละครับ ผมว่านะครับ บ่ห้าไร่กับสี่ไร่ที่แน่ๆนะสี่ไร่นะมีอยู่แล้วครับ อาจสิประมาณสี่ไร่ครึ่งจังสี่ครับ ผมว่ามันหาไร่อยู่แล้วครับเพราะว่ามันกว้างอยู่ครับ นี่ก็ญาติพี่น้องกันนะครับ เอาเพลงก็บ่ได้ครับ นี่ครับเป็นคือกันบ่ครับ โอ้ยพี่น้องกันอย่าเอาแพงนะครับ เป็นคือกันบ่ครับแถวอื่นครับ แถวผมนี่ก็ มีแต่แบบนะครับ ว่าพี่น้องกันนะครับ อ่ะพี่น้องนะครับระบบพ่อค้างวดนะครับ ตัวสำคัญนะครับพี่น้องนี่ เป็นคือกันบ่ครับ โอ้ ผมนี่เกือบสุดเจ้านะครับพี่น้องนี่ พี่น้องหลายครับ ยามแบบ แบบนี้แหละพี่น้องนะครับ ยามจ่ายเงินแล้วพี่น้องนะครับโอ้ยพี่น้องกันอย่าหลายจังสีหน้าครับ เป็นคือกันบ่ครับ ผมนี่เจอเกือบคู่เจ้านะครับ บ่คิดแต่ว่าน้ำมันนี่มันบ่มีพี่น้องนะครับน้ำมันนี่ เมื่อวานนี่ก็ได้งานบ่หลายครับเมื่อวานนี่ เมื่อยครับจอดนอนนะครับ จอดนอนแต่สิบเอ็ดโมงครับ ฮ้อนแห้งครับมื้อนี้ก็จอดแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งครับสิบเอ็ดโมงประมาณนี้ครับ จอดนอนครับ แดดฮ้อนแห้งครับ บ่ไหวครับ แถวอื่นฮ้อนคือกันบ่ครับ ฝนก็บ่ตกนะครับ ฮ้องซื่อๆนะครับได้ยินแต่เสียงฮ้องครับแต่บ่ตกนะครับฝนก็ได้ เบิ่งก้อนเมฆครับ เบิ่งครับ อุ้ยแดดจังเลย แดดคักแดดแน่นะครับ เขาผู้ลางคนก็ตายนะครับ เพราะว่าบางคนก็ว่านแต่เมษานะครับ ผู้ใดว่านบ่ถึกช่วงก็ตายนะครับ แถวบ้านผมนะครับ มื้ออื่นก็สิไปปั้นให้เพิ่นใหม่อยู่ครับ เพิ่นบอกว่าเขาเขาบ่อยากออกนะครับ มันตายแดดครับ มันงอกออกมาแล้วมันตายครับบ้านผมนะครับ ฝนก็จักแนวใดนะครับ ตกแน่บ่ตกแน่ครับ ตก ตกก็คือบ่ตกนะครับ ดินบ่เปียกจังซี่นะครับ แล้วก็แดดนะครับ แดดร้อนแห้งนะครับ นี่ แพงบ่พี่น้องนี่ หมื่นหนึ่งนี่พี่น้อง เฮ็ดงานไปก็สองชั่วโมงครึ่งแล้วนี่พี่น้องนี่ โอ้ มันคันคู่มันบ่ได้น้อยเลยพี่น้อง นี่ก็หนึ่งนะครับ นี่หนึ่งครับ นี่อีกนะครับนี่ หนึ่ง แล้วก็ขวางไปนี่อีกพี่น้องหนึ่ง แล้วก็ขวางไปอีกพี่น้องพูน โอ้ต่ออยู่ข้าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพูนเงาอยู่ข้าก็อยู่พูนครับ พูน เห็นบ่ครับ พูนอยู่ข้างหน้าแม่นเบิดนะครับ โอ้ พูนพี่น้อง เบิ่งดูเงินหมื่นนี่ นี่ก็เบิ่งครับพูนปานคู่ซาเลยพี่น้องนี่ นี่ก็ เจือนมานี่พี่น้อง แล้วก็พูนอีก ลุบบ่พี่น้อง ลุบหรือได้ พี่น้องการเพิ่นว่า โอ้ก็อยู่ข้ากันเลย ดินแข็งไหมนี่ สายสายโพนนี่พี่น้องนี่เบิ่งเอา มองนี่เป็นโพนนะครับ ยังเสียผานกอลงให้เพิ่นอยู่ครับ นี่ก็สโลปลงเลยครับ บ่ได้ปรับบ่ได้หยังหรอกครับสโลปซื่อๆนะครับ เพิ่นว่า บ่ได้ปรับหรอกสโลปลงซื่อๆเพิ่นว่า บ่ให้น้ำขังเพิ่นว่าเอ๊ะอุ้ย โอ้ยพี่น้อง เหยียบหยังน้อ น้ำแทงบ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พี่น้องกันนี่แหละมันหลาย นี่สุบผ่านสามนะครับ คนกัน จักแนวใดครับ งานเล็กๆน้อยๆเอิ้นนะครับ งานไถ ปั่นนะครับ สามสิบสี่สิบไร่บ่เอิ้นนะครับ เมื่อเช้านี้ครับ แต่หาอยู่เฮือนนะครับ ผมก็บ่ว่างแล้วเนาะครับ โอ้ย ไปหาผมผมก็บ่ว่างอย่างเดียวนะครับ เพิ่นจะปลูกหญ้าครับ บัดยาม ไถหว่านข้าวจั่งซี้นะครับบ่เอิ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวผมได้ไปไถผมจังถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่ามันหลายส่ำใดนะครับ แต่ผมก็บอกว่าผมยังบ่ว่างนะพี่น้อง ประมาณสองไร่นะพี่น้อง มีกอไม้อีกเด้อ ให้ใหญ่ๆเลยพี่น้อง บ่ให้ไถนะครับ ให้คนอื่นนะครับ ยอม ยอมผมก็ยอม ยังได้เงินคนนี่โอ้ย นี่บัดยามรถเขาไถบ่เข้าจัง จังเรียกผมนะครับ จะมาเอิ้นจังซี่นะครับ มันก็เกินไปบ่ เป็นคือกันบ่ครับ เพิ่นบอกว่ามาให้แหน่ไร่สองไร่มันสิพอถึงหยัง มันบ่ถึงแล้วเนาะพี่น้อง คนบ่พอพอใจไปมันก็บ่อยากไปเด้ มัน ว่าจังไดครับ อันนี้ก็ มัน ประมาณสองไร่ครับ มานำแล้วนำอีกเลยพี่น้องสามมือเลย ก็ยังบ่ว่างนะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ แล้วเด้อบอกเพิ่นว่าแรงๆเลยพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ไปปั่นหน้าผู้อื่นเสยเลยพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็สิตัวเพิ่นอีกอยู่เพิ่นเป็นจังใดแท้ นี่ แม่นได้ เพิ่นคือหัวแหลมแท้มองยากๆไผบ่เข้าให้เฮานี่ เป็นคือกันบ่พี่น้องทางอื่นครับ บ้านผมมันอยากเป็นแนวนี้ได้ครับหรือว่าผมไถบ่ดีบ่ เพิ่นเลยบ่จ้างนะครับ สงสัยผมไถบ่ดีอยู่ เพิ่นเลยบ่จ้าง นี่ก็งานก็สิเบิดแหละ บ่มีนะครับบ้านผมงานแล้วเขาคือจบเลยพี่น้อง บ่มีมันบ่มีสวน บ่มีครับ บัดนี้ก็ผู้แล ย่านไปหาซื้อไม้พู้นละพี่น้อง พ่อได้ค่าปลาทู หาซื้อไม้เผาถ่านพู้นละบาดนี้ เบิดงาน จอดได้บาดนี้ ไปหานับเงินในพี่น้องบัดนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งเกินอาทิตย์หนึ่งครับบ้านผมนี่เบิด รถน้อยก็จอดครับ มีแต่แนวห่างในรถน้อยก็ได้ ย่านกันได้ลื่นกับโรตารี่โรตารี่ก็ห่างบัดนี้ผานครับขาดเครื่องนะครับพอผมขับจะขับจังใด โอ้ยรถบ่ได้แห้งครับคนนี่มันแห้งกว่ารถครับ ขาดเลยพี่น้อง ขาดครึ่งเลยเลย โค้งผานนะครับขาด คลิปนี้ บ่มีหยังหลายครับ นี่แหละงานเหมาผมก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ ผมก็ ประเมินหน้างานหน้างานนะครับ หกพันสิครับนี่ รวมขั้นนี่ยังนี่หกพันนะครับผมประเมินไว้นะครับ แล้วก็ไถอีกสี่พันนะครับ นี่แหละ ไถนี่ก็ ผมอ่านว่ามัน รวมขั้นนี่ประมาณหกพันนะครับ หกพันเจ็ดพันนะครับที่เหลือกับไถนะฮะหน้าครับเพราะว่ามันประมาณหาไร่นะครับ เพราะว่ามันถึงอยู่ครับหาไร่ เบิ่งคือมันหน่อยครับ เพราะว่าหน้าเพิ่นสิบสองไร่ครับมันวานเข้าไป ประมาณหกไร่หรือห้าไร่ ประมาณหกไร่ครับเพิ่นวานเขาแล้วครับพูด ผมนะครับมาไถปั่น โอ้ นี่ครับเพิ่นนี่นะครับอีกประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอทำการแสดงก่อนครับ เว้าหลายกัน คือฝนสิตกแน่ จัก สามมือแล้วเป็นจังซี่ครับบ่ตกครับ คึมๆมาแล้วบ่มีฝนนะครับ มีแต่เสียงฟ้าก็แล้วครับ บ่ตกพอเม็ดนะครับ เว้าหลายมันก็ นี่ก็เศร้าเมื่อยมาสองชั่วโมงนะพี่น้อง นอน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ